นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขโต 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 สวัสดีค่ะพี่น้องคนไทย พี่น้องคนไทยที่ต่างประเทศ สาธุชนทุกท่านกัลยาณมิตรญาติธรรมลูกหลานหลวงพ่อคูณปริสุทโธต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอัตโนประวัติข้อวัดปฏิปทาพระมหาเถระพ่อแม่ครูอาจารย์พระมหาเถระแห่งมหาเมตตามหานิยมกองทัพธรรมแห่งภาคอีสานฝ่ายวิปัสสนาธุระเป็นยอดพระเกจิสุปฏิปันโนที่พี่น้องประชาชนคนไทยเลื่อมใสศรัทธา ทั่วฟ้าเมืองไทยและต่างประเทศวัดบ้านไร่สังกัดมหานิกายพระเทพวิทยาคมอุดมธรรมสุนทรประสาทกรวรกิจมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีอัตโนประวัติวัดปฏิปทาพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อคูณได้ละสังขารไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ยังให้ความเคารพเสมอและมั่นคง ศรัทธาจำนวนมากหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ชาตะเมื่อวันพฤหัสที่สี่ตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบปีกุลณวัดบ้านไร่หมู่ที่หกตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา บิดา นายบุญฉัตรพลกรัง มารดา นางทองขาวฉัตรพลกรังมีพี่น้องร่วมบิดามารดากันสามคน หนึ่ง หลวงพ่อคูณปริสุทโธ สอง นางคำมั่นวงการจนรัตน์ สาม นางทองหล่อเพ็ญจันทร์อายุได้สิบเอ็ดปี หลวงพ่อคูณปริสุทโธมารดาก็เสียชีวิตบิดาได้นำไปฝากเป็นศิษย์วัดบ้านไร่ โดยมีพระอาจารย์เชื่อมวิระโช พระอาจารย์ฉาย กิติยะโยพระอาจารย์หลีอาระกะขะยะโยเป็นครูสอนภาษาไทยและภาษาขอมอายุยี่สิบเอ็ดปี ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดถนนหักใหญ่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด พระครูวิจารยติกิจ เจ้าคณะอำเภอด่านขุนทด เป็นพระอุปชา พระอธิการศรีวัดบ้านจันทร์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการสุข วัดโคกรัก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ต่อมาหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดง ทินาปุตตโต วัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคราะห์ อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา และหลวงพ่อคง พุทธสโร วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา การศึกษาขณะเป็นสัมมณะได้สอบนักธรรมชั้นตรีที่สำนักเรียน วัดถนนหักใหญ่ เมื่อได้ศึกษาพระธรรมวินัยด้านปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทเป็นอย่างดีแล้ว ได้ออกธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าจากวัดบ้านไร่ สู่พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ได้ธุดงค์ที่ประเทศลาว แล้วก็ได้ไปหลายสถานที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ก่อนแล้ว เช่น ภูเขาควาย หลวงพระบาง ทุ่งไหหิน แก่งลีผี มหานพนาที สี่พันดอน เข้าสู่ประเทศกัมพูชา ตามรอยพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งชมพูทวีปถึงกรุงรัตนโกสินทร์